เครื่องใช้ไฟฟ้าทีฟาล เซ็ปเป้บิวตี้ดริงค์
Six pack some more.
พร้อมนะคะคุณไม่ว่าจะเป็นผู้หญิงหรือเป็นผู้ชายคุณก็ต้องออกกำลังกาย สอง นาทีทุกที่ทุกท่ากับกาละแมร์ค่ะ คุณผู้ชมคะ สองนาทีทุกที่ทุกท่ากับกาละแมร์วันนี้นะคะ กล้ามเนื้อที่เราจะได้นะคะมันจะได้กล้ามเนื้อกลางลำตัวทั้งหมดทั้งหน้าทั้งหลังและก้นที่จะกระชับและเด้งดึงดั่งได้ค่ะท่านี้เริ่มต้นจากการนอนคว่ำอย่างนี้นะคะ ชูมือขึ้นไปนะคะยืดมือไปขาก็ยืดไปนะคะคุณพร้อมแล้วนะคะ คุณก็ยกตัวขึ้นมาเหมือนท่าซูเปอร์แมนอย่างนี้ กางขาไว้นะคะแขนก็อยู่อย่างนี้นะคะแล้วเวลาคุณเริ่มทำบีบขาเข้าหากันหนึ่งครั้งหนึ่งออกสองออกแล้วเอาแขนข้างหนึ่งค่ะไปแตะที่บริเวณต้นขาด้านหลัง ฮึบอย่างนี้ ครั้งที่สองหนึ่ง สอง ฮึบคุณต้องเกร็งก้นนะคะเขม่าท้องไว้หนึ่ง สอง ฮึบ หนึ่ง สอง ฮึบ ก้นหลัง ลำตัวได้หมดหนึ่ง สอง ฮึบเอ้ย หนึ่ง สอง ฮึบ ทำไปสิบครั้งค่ะเริ่มหนึ่ง สอง ฮึบ หนึ่ง สอง ฮึบ